สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้โชค ชัชวาลมาพ้อกับพี่น้องวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกับแนวทางฮานอยครับเมื่อวานนี้ครับปกติเข้า บน สี่เจ็ด ล่าง แปดเจ็ด วี พี เข้าบน หกเจ็ด ครับ มื้อนี้ชุดเด่นครับ สองสามห้าหก สองสามห้าหก นะครับเป็นเลขเด่นในมื้อนี้นะครับ ชุดวิ่งรูดกับซิมี่สามสามห้าห้า ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายห่างไกลโควิดครับไปใส่มาใส่อย่าลืมหน้ากากแมสนะครับสวมตลอดเวลา นะครับเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายเฮาให้มัน รอดพ้นในวิกฤตของเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับก็คือโควิดเนาะโชคดีทุกท่านครับพี่น้องครับผม ร่ำรวยสุขุสุขคน ไปใส่มาใส่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ